ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก New Xian H ยี่สิบ ผลงานล่าสุดจากประเทศจีนที่ถูกพูดถึงกันมานานหลายปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับผู้ชมชาวไทยของเราเรื่องนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะทุกครั้งที่มีการเปิดตัวอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ย่อมส่งผลต่อสมดุลทางทหารความมั่นคง และแนวทางการพัฒนากองทัพของประเทศในภูมิภาค รวมถึงประเทศไทยด้วย Xian H ยี่สิบ ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนในตำนานของสหรัฐอเมริกาอย่าง บี สอง Spirit และเครื่องรุ่นใหม่ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยจีนต้องการเครื่องบินที่สามารถบินไกล บรรทุกอาวุธได้หนักและที่สำคัญคือหลบเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ รายงานหลายแหล่งคาดว่า H ยี่สิบ อาจมีพิสัยการบินไกลกว่า แปดพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นั่นหมายความว่ามันสามารถบินจากแผ่นดินใหญ่ของจีน ไปได้ลึกถึงมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าถึงบางส่วนของยุโรป หรือแม้กระทั่งอินเดียและมหาสมุทรอินเดียได้อย่างสบาย สิ่งแรกที่เราเห็นได้ชัดคือรูปทรงแบบ Flying Wing หรือปีกบินซึ่งเป็นการออกแบบที่มีเหตุผลรูปแบบนี้ทำให้เครื่องบินมีพื้นที่สะท้อนสัญญาณเรดาร์ต่ำมาก หรือที่เรียกว่า stealth นอกจากนี้ยังใช้การเคลือบพิเศษ การซ่อนอาวุธไว้ในช่องเก็บด้านใน และการออกแบบมุมองศาของโครงสร้าง เพื่อทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากที่สุด สำหรับประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน การปรากฏตัวของ H ยี่สิบ เป็นทั้งความท้าทายและบทเรียนความท้าทาย คือมันแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงกำลังถูกรวมศูนย์ไว้ที่มหาอำนาจรอบตัวเรา ส่วนบทเรียนคือมันตอกย้ำว่าการพัฒนาเทคโนโลยีล่องหนอาวุธระยะไกล และการรบแบบเชื่อมโยงเครือข่าย คืออนาคตของกองทัพสมัยใหม่ ในด้านอาวุธ H ยี่สิบ ถูกคาดว่าจะบรรทุกอาวุธได้มากกว่า สี่สิบ ตันในช่องเก็บภายในซึ่งรวมถึงขีปนาวุธร่อนระยะไกล ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและแม้กระทั่งอาวุธนิวเคลียร์นี่คือพลังที่ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถบินออกจากจีน บินเงียบไปไกลหลายพันกิโลเมตร และโจมตีเป้าหมายสำคัญได้ก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว ด้านเครื่องยนต์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความลับสำคัญ จีนเคยถูกตั้งข้อสงสัยมานานว่าจะสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้สำหรับภารกิจระยะไกลหรือไม่ แต่ข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ชี้ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องยนต์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ลดการปล่อยความร้อนและเสียงทำให้ H ยี่สิบ สามารถคงความล่องหนได้แม้บินระยะทางไกล ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารของ H ยี่สิบ ก็ล้ำสมัยเช่นกัน มันไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิด แต่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการบินได้ เชื่อมต่อกับดาวเทียมโดรนเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบ และระบบเตือนภัยล่วงหน้าได้แบบเรียลไทม์ นี่คือภาพสะท้อนของสงครามสมัยใหม่ที่ทุกอย่างต้องทำงานเป็นเครือข่าย สำหรับผู้ชมชาวไทยเราควรสนใจเรื่องนี้เพราะภูมิภาคของเราคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้ช่องแคบมะละกา หรือเส้นทางเดินเรือในมหาสมุทรอินเดีย ล้วนอยู่ในรัศมีการปฏิบัติการของ H ยี่สิบ หากเกิดความตึงเครียดเครื่องบินแบบนี้สามารถถูกใช้เป็นทั้งสัญลักษณ์กดดันทางการทหารและเป็นตัวเปลี่ยนเกมการเจรจา ลองจินตนาการดูถ้า H ยี่สิบ หลายลำถูกส่งออกปฏิบัติการพร้อมกัน แต่ละลำบินอย่างเงียบเชียบตรวจจับได้ยาก และติดอาวุธนำวิถีไฮเทคเต็มพิกัด ประเทศที่อยู่ในเส้นทางย่อมเผชิญความยากลำบากในการป้องกัน เพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบดั้งเดิมอาจไม่ทันสมัยพอที่จะตรวจจับได้ทันเวลา สถานการณ์นี้ทำให้หลายประเทศในเอเชีย รวมถึงไทยต้องหันมาพัฒนาเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้น ในระดับโลกการเปิดตัว H ยี่สิบ ทำให้จีนก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศมหาอำนาจทางทหารที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริง ไม่ต่างจากสหรัฐที่มี บี สอง และ บี ห้าสิบสอง หรือรัสเซียที่มี ที ยู เก้าสิบห้า และ ที ยู หนึ่งร้อยหกสิบ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองแสดงถึงศักยภาพและการยกระดับอิทธิพลในเวทีโลก ในมุมของคนรักเครื่องบินรายละเอียดการออกแบบของ H ยี่สิบ น่าสนใจมากปีกกว้างไม่มีครีบหางตั้งขึ้นตัวเครื่องเรียบเนียนลดรอยต่อช่องเก็บอาวุธออกแบบให้เปิดปิดได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาที่เครื่องบินจะโผล่บนจอเรดาร์ แม้แต่สีที่เคลือบก็ถูกพัฒนามาเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้มันเป็นเงามืดที่มองไม่เห็นบนท้องฟ้า แน่นอนว่าโครงการแบบนี้มีค่าใช้จ่ายมหาศาล เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์ทุกประเทศล้วนต้องใช้งบประมาณมหาศาล แต่จีนก็แสดงให้เห็นว่าเต็มใจลงทุนในระดับเดียวกับสหรัฐและรัสเซีย เพื่อยกระดับกองทัพอากาศของตนเอง สิ่งที่น่าสนใจคือเครื่องบินทิ้งระเบิดเช่นนี้ ไม่ได้มีบทบาทแค่การโจมตีแต่ยังเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาและการทูต เพียงแค่การมีอยู่ของ H ยี่สิบ ก็ทำให้คู่แข่งต้องคิดให้รอบคอบก่อนทำอะไรที่เสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับจีน ท้ายที่สุดแล้ว สองพันยี่สิบหก New Xian H ยี่สิบ ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำหนึ่งแต่มันคือจิ๊กซอว์สำคัญในภาพใหญ่ของสมดุลอำนาจโลก สำหรับผู้ชมชาวไทยการทำความเข้าใจเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้เรารู้ทัน แต่ยังทำให้เราเห็นภาพอนาคตขององค์การทหารและแนวโน้มที่ประเทศต่างๆจะก้าวไป ขอบคุณที่รับชม Thai War Machines หากคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของสุดยอดอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปต่อไป